โดนครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ นี่ครับโอ้ใหญ่ ใหญ่ครับ เริ่มเลยตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ เบ้อเร่อเลย โอ้อย่างใหญ่เลยครับ เอาอีกแล้วครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆเลยนี่ขึ้นบกแล้วนะครับโอ้โห ยังใหญ่เลยครับตัวนี้ ไซโลครับมาแล้ว โอ้โห วันนี้ วันนี้กล้องคาดเอวไม่ไม่มีด้วย ใช้กล้องมือถือกับขาตั้งกล้องถ่ายนะครับ โอ้ได้กระสูบสองตัวแล้วครับ โอ้นี้กัด ถ้านับหนึ่งกัดผิด กัดหลุดหนึ่งตัวแล้วกัดผิดอีกสองครั้ง แล้วก็ได้ตัวเล็กไปเมื่อกี้นะครับ โอ้โหแล้วก็ได้ตัวใหญ่มาอีกตัวหนึ่งโอ้ยโคตรเลยตัวนี้ ไปขึ้นบนดีกว่า นี่นะครับ ผมเหยื่อมิดเลยนะครับ โอ้โหวันนี้มาลองตีวันแรกนะครับหลังจากที่ไม่ได้ตีนานมากเลยนะครับ มัวแต่ไปตกปลาเล็กเล่นนะครับตอนนี้ปลานิลเอ้ยตอนนี้ปลากระสูบเข้านะครับตกปลานิลเพลิน ไม่ค่อยได้มาเลยนะครับโอ้โห ตื่นเต้นเลยตัวนี้ ใหญ่มาก นี่ไซส์โลกว่านะครับนี่ โอเคไปดูข้างบนดีกว่าครับ โอ้โหมา ได้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวที่สองนะครับไซส์โลกว่าแน่นอนครับ วันนี้มาตีกระสูบช่วงห้าโมงเย็นนะครับโอ้โหกัดดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ตัวให้ดูนะครับ โอ้โห ตัวนี้ยังไงก็ไม่หลุดครับมิดเงี้ยงเลยฮะสองเงี้ยงเลย เบ็ดสามทางสองตัว สองตัวเลยนะครับนี่ อมเข้าไปอีกหนึ่ง หนึ่งตัวตัวท้ายนะครับอื สุดยอดจริงหัวออกยากครับ ครับและนี่คือกระสูบตัวที่ สี่สิบสาม ของปี หกเจ็ด นะครับโอ้โหตื่นเต้นยังไม่หายเลยนะครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ ไซส์โลกว่าเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักก่อนปล่อยนะครับต้องรีบปล่อยนะครับ ก็เก็บสถิตินะครับวันนี้ไม่ได้เอากระสูบนะครับผม น้ำหนักปลาตัวนี้อยู่ที่ โอ้ย ไซส์โลจริงๆครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ห้า กิโลกรัมนะครับ ไซส์โลนะครับผม โอเค หนึ่งจุด ศูนย์สี่ห้า กิโลกรัม นี่ครับ ไซส์ หนึ่งจุด สี่ห้า กิโลกรัมครับผม สวยงามครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปเลยดีกว่านะครับ โอเค ปล่อยเลยนะครับ ไซโลมาถึงนี่แล้วนะครับนี่นานๆมาทีนะครับที่หน้าท่อ ไปแล้วนะครับ